ไงวะนี่ มีเลขไหมนี่ อู้เลขขึ้นดูครับ หนึ่งเก้าแปด มาไงนี่ อู้ แถวใครมาไหว้นี่ ฮะ
เมื่อกี้แม่เขาเอาไว้พี่
ไม่รู้อะมาไงวะนี่ ฮะ มีเลขไหมนี่
โอ้
เลขขึ้นไหมนี่อู้ไม่ไปไหนด้วย
นิ่งเลยอะ
นิ่งเลยอะ
นิ่งเลยอ่ะ โหนิ่งเลยอะ
เดี๋ยว อู้ไม่มีเนาะ
นิ่งเลย
ไม่มี อะไรให้เหยียบเนาะ
อืม
ตัวลงตัวเลขเนาะ
อืม
อุ้ยไม่ไปไหนด้วยอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไหนล่ะ ไปนู่นเลย ไปแล้วไปแล้ว อู้เลขขึ้นดูครับ หนึ่งเก้าแปด เลขขึ้นข้างหลังครับหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์ อู้เลขขึ้นแล้วนี่ขึ้นข้างหลังเลยครับนี่ โอ้กำลังปีนขึ้นไปหา พญานาคครับนี่ครับองค์นี้เลย องค์นี้เลยครับนี่อยู่บนตัวองค์นี้เลย เลขที่เห็นเมื่อสักครู่หนึ่งเก้าแปดครับชัดเลย หนึ่งเก้าแปดชัดเจ๋วเลยครับ เกาะมาที่องค์ปู่เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ กี่หนึ่งเก้าแปดชัดโอ้ท่านี้ก็หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดยังชัดเลยครับ งูเกาะบนยอด ไม้สีเลย
ไม่ที่จอนนี่โพสต์ให้ออมให้ออมให้ออมไปทำนะ ก็ก็ จอนนี่บอกว่าจอนนี่ถามคุณรองว่า จะจัดการกับคนที่แหก
ผ่านเลยครับ ก็ใบสีใหญ่ของที่คุณมีองค์มาเมื่อวานครับเลขแตกครับเลข ตายผ่านเลขตัวนี้ไปเลยครับ อะไรศูนย์สี่อะไรสักอย่างนี่แหละโอ้ไม่ทัน แตกเลย อุ้ยแสงสะท้อน มาไงเนี่ยผ่าน จากไข่ขึ้นมาไต่ไปทั่วเลยครับ ไต่มาถึงเสียนนี่เลย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเลขทูบที่เมื่อสักครู่เป็นเลขอะไรนะ บายสีเมื่อกี้ของคุณ ที่คุณพี่เขา องค์ลงเมื่อวานนะครับเป็นเลขขององค์ลงเมื่อวานนะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่ตายผ่านไปขาแตกครับ อะไรมองไม่เห็น โอ้ตายเป็นยอดเสียนเลยอ่ะ เอาเดี๋ยวเราจะให้ดูเลขที่ กิ้งก่านำโชคให้เรานะครับเนาะ ที่ไปเหยียบนะครับจะเป็นเลขของเดี๋ยวย้อนดูนะครับเป็นเลขของ เลขของคุณพี่ ที่ องค์ลงเมื่อวานนะที่เป็นนักมวยเมื่อวานนะครับ อันเดียวกันเลย มีสี่มีศูนย์นี่แหละ ศูนย์สี่หนึ่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูให้นะน่าจะเป็นศูนย์สี่หนึ่งกันแหละ เลขกันเดียวกันนะครับที่ กิ้งก่าไปเหยียบนะ ไปเหยียบแตกเมื่อสักครู่นะ ไม่แน่นะครับไม่แน่ เดี๋ยวเราจะเอาภาพ เอาวิวสั้นๆไปดูนะเป็นเลขเป็นเลขอะไรที่กิ้งก่าไปเหยียบนะโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นครับดูดิครับ อยู่บนนี้เลย เดี๋ยวเรา ปล่อยให้แกอยู่นี่ก่อนนะ สุดยอด ศูนย์สองสี่
ภาษาไทยเลยพวกคนที่ ว่ายาจะเอาเยอะๆไปซื้อมา
เอ๊ะทำไมสีตัวดำๆจังเนาะ
สีนาของเพื่อน
สีหนาเปี้ยเลย
สีนาของเพื่อน
โอเคครับนะศูนย์สองสี่นะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม